The bed getting cold and you're not here. The future that we hold is so unclear. But I'm not alive until you call, and I'll bet the odds against it all. Save your advice, 'cause I won't hear. You might be right, but I don't care. There's a million reason why I should give you up. But the heart want what it want. Ah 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 ah. The heart want what it want. Ah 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 ah. What it want. ก็คอรัดไปเองเลย จบๆนะคะทำไมอะ The heart want what it want ไงอะทำไมอะคะพี่มะเขือวันนี้จะพูดเรื่องอะไร อ่ะ มีแก้วหูยาวนะคะ รุ่นใหม่จะไม่มีตัวนี้นะคะ ปิดไปปุ๊บ อ่ะ จะเป็นแบบ feel feel นี้ งาน handmade นะคะ หาซื้อได้ที่นี่เลย นี่ค่ะ อาจจะเลิกทำแล้วก็ได้นะคะ อืม เพราะว่าตอนนี้เราจะไปลงแก้วแมว กันอย่างเดียวนะจ๊ะ อันนี้อาจจะเป็น limited edition เอาลงได้ไหมอ่ะ อ่ะไหนอะทำไมพี่มะเขือมาร้องเพลง Selena Gomez มันยังไงอะคะพี่ คือหลังๆพี่ก็ทำเรื่องไอ้นี่ไง เกี่ยวกับการไม่ยึดติด การ attach การ detach ต่างๆ แล้วมันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ มันคือ attachment style attachment style คืออะไร คือแปลเป็นไทยว่าความผูกพันหรือความสัมพันธ์แบบผูกพัน ผูกติด ความผูกพันในความรัก ในการรักใครสักคนหนึ่ง ในการมีคนรักอะ feel feel นี้ดีกว่านะจ๊ะ attachment เนี่ย หรือการยึดติด มันคืออะไร มันคือความ suffering มันคือความ suffer ความทุกข์นะคะ แล้ววันนี้ฉันก็จะมาพูดถึงเนี่ยแหละค่ะ เรื่องราวความรักของมนุษย์ที่มันไม่ได้มีแค่โบโบเบเบรักเอยเตยหอม แต่ความรักของมนุษย์มันมีทั้งความสุขความทุกข์เนาะ ซึ่งหลังๆเนี่ยพี่ได้ศึกษารูปแบบ เขาเรียกว่ารูปแบบของความรักของมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ย คือเราไม่รู้มาก่อน ว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ย ความรักมันถึงแปลกๆทำไมมันไม่ง่ายวะ เราก็ไงไปโทษโลกภายนอกอะไรต่างๆนานา โทษคนนู้นโทษคนนี้โทษคนนั้นฟังเพลงเพื่อ revenge ใครสักคนหนึ่งมึงผิดค่ะนู่นนี่นั่นอีดอก เราไม่ได้มานั่งศึกษาจริงจังว่าเฮ้ยแล้วมันเพราะอะไรไม่มีตรงนี้ แล้วพี่ได้มาเนี่ยเออมาสนใจเรื่องเนี้ยเรื่อง attachment style แล้วก็ได้มาทำงานข้างในตัวเองจริงๆ ลองศึกษาความผูกพัน ซึ่งมันคือทฤษฎี attachment theory นะคะ ซึ่งอธิบายความสัมพันธ์ของมนุษย์ได้แบบถึงเครื่อง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร attachment theory เนี่ย มันก็ต้องมีโดนๆบ้างแหละ มันอาจจะแบบ เฮ้ย เออว่ะ หรือว่าอะแบบนี้บ้าง เอาเป็นว่าฟังพอเป็นข้อมูลแล้วกัน เราจะไม่แปะป้ายใคร ฟังพอรู้พอเข้าใจ พอแบบอ๋อ อย่างนี้พอนะจ๊ะ attachment style เนี่ยมีสี่รูปแบบด้วยกัน บ้างก็บอกว่ามีสาม แต่ว่าอ่ะเอาไปสี่เลย เราแถมนะคะ มันมีอะไรบ้าง หนึ่ง secure attachment style คือความรักแบบมั่นคงปลอดภัยอะคาดหวังแล้วได้ความรักนะคะ ก็คือมาจากอะไร ครอบครัวค่ะ ครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่เอาใจใส่ ชีวิตคือเขาจะไม่ได้รู้สึกขาดความรักอะไรขนาดนั้นนะคะ โตมาเลยมีความอะไรมั่นใจนะคะ ไม่ใช่มั่นหน้านะคะ มีความมั่นใจ มีความรู้สึกว่ายังไงก็ได้รับความรัก ไม่ได้แบบโหยหงโหยหาอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็น anxious attachment style นะคะ คือคาดหวังแล้วได้บ้างไม่ได้บ้าง ไอ้คาดหวังที่บอกนี่คาดหวังว่าจะได้ความรักจากครอบครัวนะ ความรักจากพ่อแม่ บางทีคาดหวังแล้ว เอาเดี๋ยวไอ้คนเลี้ยงดูก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง มันก็เลย anxious นะคะ ก็คือครอบครัวจะงงๆ เดี๋ยวใส่ใจเดี๋ยวไม่ใส่ใจ โตมาเลยเป็นคนที่ insecure รู้สึกไม่มั่นคงนะคะ กลัวคนอื่นไม่รัก เพราะว่าไม่มั่นใจเต็มร้อยแล้วค่ะว่าเมื่อไหร่จะได้รับความรักอะไรอย่างเงี้ย งงงกงกงอยู่ ต่อมาอันดับที่สามคือ avoidance attachment style นะคะ เป็น dismissive avoidance นะคะ คือคาดหวังแล้วไม่ได้ความรัก ฉันบอกเลยว่า e avoidance เนี่ยหืม จี๊ดสุด ฉันบอกเลยว่าฉันมี bias กับอีพวก avoidance ฉันพูดณตรงนี้เลยนะคะตอนเด็กๆเนี่ย avoidance เนี่ยเขาจะเอาความต้องการของพ่อแม่ตัวเองเนี่ยขึ้นมาก่อนความต้องการของตัวเอง จะทิ้งความต้องการของตัวเองไปเลย เพื่อทำให้ครอบครัวมีความสุข พ่อแม่ก็จะเป็นคนควบคุมตัวเองนะคะ แล้วก็จะวิจารณ์เขา แล้วเขาก็จะรู้สึกผิดจากการแสดงอารมณ์ โตมาก็เลยปิดกั้นความรู้สึกรักและไม่อยากเสียใจนะคะ แล้วก็แบบชอบทำอะไรคนเดียวไม่ต้องพึ่งพาอะไรใคร ฉันฉันอยากอยู่คนเดียว และอย่างเงี้ย คือแบบมึงเป็นไร <laughs> บอกแล้วว่า bias นะคะ ต่อมาก็คือ disorganized attachment style นะคะ หรือ fearful avoidance นะคะ ในบ้านมีความ chaos ความอลหม่าน อาจโดนทำร้ายร่างกายตั้งแต่เด็กๆ อยากใกล้คนที่ดูแลเราแต่พอเข้าใกล้แล้วเขาทำร้ายเราอย่างเงี้ย ด่าเรา คนเลี้ยงดูคือไม่ให้ความมั่นคง มีทั้งความรักและความกลัวนะคะ อยากมีความรักอยากใกล้ชิดนะ แต่กลัวไม่กล้าเชื่อใจใครนะคะ อืม เขาจะคิดเสมอเลยว่าเดี๋ยวก็เกิดความชิบหายกับความสัมพันธ์ เดี๋ยวคนนี้ก็แบบทำเราเสียใจ เขาเรียกว่าอะไร self sabotage นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะรวมๆ disorganize ไปเป็นเนี่ยแหละ avoidance ด้วยกัน แล้วจะพูดเป็นแค่สามอันพอนะคะ คนที่มีไอ้รูปแบบสามอันเนี้ย พี่คิดว่าพี่อาจจะรวมๆกันก็ได้ <laughs> แต่แต่ก่อนเรารู้สึกว่าตัวเองเป็น anxious รู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกโคตร insecure เลยฉันไม่มั่นใจว่าคนจะรักฉัน ต้องคอยเช็คคอยเอ่อโทรถามยังไงรักฉันไหมนู่นนี่นั่นแบบมันโคตรจะแบบ insecure อะแต่ตอนเด็กๆนะเออตอนเด็กๆคิดว่าตัวเองดีไม่พอนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเวลาที่แบบสมมุติโอ๊ยเขาไม่ไม่ตอบไลน์หรือว่าเขาไม่รักเราแล้วโอ้โห ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยนะคะอะไรขนาดนั้นนะอีดอกเวลาเกิดความเครียดในความสัมพันธ์เนี่ย secure เนี่ยเขาจะเคลียร์กันตรงๆแก้ปัญหานะคะโดยไม่ให้กระทบความสัมพันธ์คิดว่าตัวเองอะเป็น anxious มาตลอดเว้ยสุดท้ายทำผลทดสอบกี่ครั้งแล้วก็เป็น secure แล้วนะถ้าไม่ secure คงไม่ทำ long distance relationship หรือกูเป็น avoidant วะ แปะป้ายกันฉ่ำถ้า anxious เนี่ยเขาจะเป็นไงไม่พูดออกมาเลยแต่จะงอนอ๋อแต่ก่อนกูเลยค่ะงอนคืองอนจริงก็อยากเคลียร์นะแต่ไม่กล้าเพราะอะไรเพราะว่ากลัวคำตอบซึ่งแต่ก่อนฉันบอกฉันงอนเก่งมากแล้วพอมาคบกับฝรั่งแล้วฉันรู้สึกว่าอ้าวพองอนแล้วมันไม่งอค่ะ ฝรั่งมันไม่มีการงอนกันค่ะไม่มีคำว่างอนอะในในภาษาอังกฤษ แล้วฉันก็แบบเธออันนี้คือปกติค่ะคนไทยเขางอนกันค่ะมันไปอยู่ไหนมาไม่รู้หรอว่าคนไทยงอนอะปกติมากบ้านฉันงอนกันฉ่ำแบบนี้ ฝรั่งงงฝรั่งงงแบบ ทำไมไม่คุยกัน <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุย คุยเลยตรงๆโจ้งๆมาคุยจบปึ้งนะคะจะไม่งอนอีกแล้วเพราะอะไรไม่มีคนง้อค่ะอีดอกต่อมา avoidance นะคะถ้ามีความเครียดในความสัมพันธ์จะทำไมคะ อีนี่ตัวนี้แสบอีดอกนี่ เลือกที่จะเงียบ และหลบหนีหายไปเลย feel แบบกลีบเมฆ feel แบบปึ้งเอ้าหายไปแล้วกูก็นักมายากลนะคะเพราะอะไรเพราะเขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับ conflict ไม่ชอบปะทะคือนางจะ process ความรู้สึกตัวเองไม่ได้นะคะในใจก็จะตำหนิคนรักนะคะเพื่อสนับสนุนความคิดตัวเองว่าฉันคิดถูกแล้วอีเนี่ยเออนู่นนี่นั่นฉันคิดถูกแล้วที่ฉันไม่เผชิญหน้าหนีเลยดีกว่า มึงมันเจ็บปวดมากที่ฉันบอกเลยกูศึกษา avoidance มาเยอะมาก แล้วกูบอกเลยว่าโอ้อีนี่มันร้ายนะคะอีนี่มันร้ายนะคะทัศนคติกับความใกล้ชิดมาพูดถึงเรื่องความใกล้ชิดกันในการแบบอยู่ใกล้ secure ก็อยากอยู่ใกล้ชิดกับคนรักไงแต่ถ้าห่างกันก็ไม่เป็นไรชิลๆเป็นคนเชื่อใจในความสัมพันธ์ก็คือแค่รู้ว่ายังมีกันและกันอยู่มันพอใจแล้วว่าอี secure ซึ่งรู้สึกว่า ว่าว่ามันเป็นเรา feel feel นี้ถ้า anxious นี่คือต้องอยู่ใกล้ตลอดเวลามันต้องตามติดชิดแน่นนะคะกระหายมากกระหายความรักกลัวคนรักจะแบบว่า เออจะหายไปกลัวเขาไม่รักนะคะ insecure ตลอดถามตลอดเวลาเตงรักเขาไหมตัวเองอยู่ไหนถ่ายรูปให้ดูหน่อยยังไง ไปเที่ยวไหน ไม่เลิศอันเนี้ยรู้หลายคนเป็นเพราะเราเคยเป็น นะคะไม่เลิศควรแก้ไขเลยอืมแต่ก่อนตอนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหฉ่ำ feel นี้เลย anxious สุดๆนะคะต่อมาน้อง avoidant ฉันต้องการพื้นที่ของฉัน
ฉันต้องการพื้นที่ของฉัน
กลัวการใกล้ชิดกลัวการ engulf engulfment มันคือการถูกกลืนเข้าไปอยู่กับอีกคนนึงกลัวการสูญเสียความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบโอ๊ยเขาจะเอาเวลาฉันไปเอาความเป็นตัวฉันไปฉันไม่เป็นตัวของตัวเองนี่คือเวลาของฉันตึงตึงปงโปะโปะซึ่งอีกคนนึงกูกูไม่ได้คิดอะไรค่ะมันไม่ใช่ปกติเหรอที่เราเป็นผัวเมียกันแล้วเราแบบจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ้างอะ อยู่คนเดียวไหมคะ อืม bias เป็นการส่วนตัว <laughs> โมโห เป็นการส่วนตัวนะคะอันนี้จริงๆเนี่ย avoidant เขาต้องการนะแต่เขาแค่กลัว เขาต้องการความรัก เขาต้องการการใกล้ชิด แต่เขากลัวว่าแบบเฮ้ย มาทำร้ายฉันหรือเปล่า มาขโมยนู่นนี่นั่น เวลาฉันไป ไม่กล้าเชื่อใจใคร อยากได้พื้นที่มาก ถ้าใครมีผัวเป็น avoidant ไปซื้อที่ให้เขาค่ะ หรือไม่ก็ไปอยู่นู่นอวกาศอีดอก พื้นที่ของมึงเยอะเลย
พื้นที่ของมึง
ลองดู ไม่มีความเป็นกลาง การขับเคลื่อนความสัมพันธ์เนี่ย secure เขาก็จะแบบรู้สึกว่าไปด้วยกันอย่างมีความเข้าใจ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ แต่ anxious เขาจะมีความตามใจคนรัก เดี๋ยวคนรักเขาไม่รัก เดี๋ยวไปหาคนอื่นเดี๋ยวกูต้องตามใจ ต้องคอยตาม ต้องให้ตลอดนู่นนี่นั่นนะคะ avoidant เป็นไง ที่จะควบคุมฉันเหรอ
ที่จะควบคุมฉันเหรอ
แกพยายาม
แกพยายาม
จะควบคุมงั้นเหรอ ฉันจะหนี หนี หนีตามเธอไป ไม่ใช่ มันไม่หนีตามด้วย มันหนีไปเลย กลัวมาก ถ้าใครคิดจะแบบไปควบคุมหนังนางหนี หายแบบส่วนใหญ่อะฉันจะรู้บอกกันเลยว่าผู้หญิงจะเป็น anxious และผู้ชายจะเป็น avoidant เสียส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็จะมีผู้หญิงเป็น avoidant ก็มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามันหนีปุ๊บปล่อย ฉันบอกเลยว่าปล่อยนะจ๊ะ เธออย่าไปวิ่งตาม แต่ anxious จะวิ่งตามค่ะอีดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันแยกระหว่าง anxious กับ avoidant มัน ฉันบอกเลยมันแซบลืมนะคะ เอ่อ real toxic <laughs> ต่อมานะคะ มุมมองต่อตัวเองและคนอื่นนะคะ secure เขาจะมองตัวเองบวก มองคนอื่นบวก anxious จะมองตัวเองลบ และมองคนอื่นบวก ฉันก็เคยเป็น avoidant เขาจะมองตัวเองบวกค่ะ อีดอกเป็นภัยความมั่นแล้วไงคะ มองคนอื่นลบ มันทำไม คนอื่นมันไปทำอะไรเธอ ฉันอยากจะรู้จริงๆ ถ้าเกิดเวลาที่แบบอะไรไม่เป็นได้ดั่งใจเนี่ย secure เขาก็จะเอ้ยไม่เป็นไร เราหาทางแก้ไขได้ต่างๆนะคะ anxious ก็แบบเฮ้ยเริ่มโทษตัวเองละ เริ่มคิดลบกับตัวเองแล้ว ต้องรู้สึกว่าอยากเอาชนะหรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อจะได้แบบคนรักกลับมาไอ้เคยเป็น อันนี้พูดจริงว่าการมองโลกและมองกลับมาที่ตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ การพิจารณาตัวเองแต่ไม่ใช่การโทษตัวเอง และ dump ทุกอย่างไปที่ตัวเอง มันคือคนละ feel นะ เขาเรียกว่าอะไร take responsibility for yourself นะคะ อืม รับผิดชอบตัวเอง ไม่ใช่เป็นงอกล่องงอขิงโทษตัวเอง <laughs> เป็นมาก่อนค่ะ avoidance จะทำไมคะ เป็นเหยื่อ น้องเป็นเหยื่อเลย โดนทำร้าย รู้สึกว่าทุกคนแบบโอ้โหไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว ฉันฉันจะทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว ฉันฉันไม่ไปยุ่งกับใคร กลัวอะไรนักหนาอีดอก ซึ่งการมี attachment style แบบไหนก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอก เราศึกษาไว้ก็ดีนะ เพื่อเราไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเราจะแบบ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร บางทีมันก็เฮ้ยได้รู้ไว้ จะได้เข้าใจตัวเองนะคะ เข้าใจคนรักว่าพฤติกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีที่มาที่ไปนะคะ จะได้ไม่แปะป้ายหรือแบบต้องโกรธกัน ทำไมมึงเป็นอย่างนี้ ทำไมมึงไม่คิดแบบกู อีดอกมันคิดไม่ได้คนละโปรแกรมกันค่ะ คุณ setting ไว้คนละคนละโปรแกรมอะ คนละเรื่องอะทีเนี้ยคุณก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันยังไง อีกคนนึงก็แบบอู้เย็นชาซะเหลือเกินหนีหายบางคนก็ขี้งอนตามติด คือถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันก็จะได้ยอมรับกัน แล้วก็ปรับปรุงทำความเข้าใจใน attachment style ของตัวเอง แล้วจะได้อยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็เท จบนะคะ หรือเราทุกคนเนี่ย พี่รู้สึกว่าเราทุกคน <laughs> ถ้าเป็นไปได้ ควรมาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็ทำให้ตัวเรา secure ดีกว่าไหม แล้วไปหาคน secure ด้วยกันเอง ชีวิตมันจะง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าแบบแหมชีวิตมันคือแบบมันอยาก challenge มาก มันแบบต้องการสีสันในชีวิตหน่อย ดิฉันให้แนะนำให้คุณคบกับ avoidant นะคะ ดิฉันบอกเลยว่าถึงคุณจะ secure มาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอนะคะ คุณจะถูก trigger นะคะ ความ anxious ของคุณออกมา คุณจะแบบกูไม่เคยเป็นคนแบบนี้นี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบมีความ anxious ออกมาโดยที่แบบลืมไปเลยว่ากูเคย secure นะคะ ทีนี้คุณก็ต้องหาวิธีที่เข้าใจและอยู่ร่วมกับเขานะคะ คือถ้ามีเวลามากแล้วชีวิตไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรเครียดชีวิตมันมันชิลๆแล้วอยากหาอะไรทำสีสันในชีวิตดิฉันแนะนำมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าแหมมันว้าวจริงๆนะคะ และถ้า secure กับ anxious เนี่ย ถ้าคุณชอบคนติดแฟน ถ้าชอบความจุกจิกกี ชอบการอธิบายว่าอยู่ไหนกับใคร ทำอะไร ถ่ายรูปส่ง ถ้าคุณไม่เบื่อซะก่อนนะคะ ก็คุณจะได้คนคนหนึ่งที่รักคุณมาก <laughs> ไม่รู้รักไหมแต่ว่าคือเหมือนความแบบยึดติดกับคุณมากดีกว่า เออ คุณจะได้คนคนนึงที่ยึดติดกับคุณมากนะคะ เขาหนีหายจากคุณไปยากมาก ดิฉันบอกเลยนะคะ ไอ้พวก anxious เนี่ยนะคะ เขาจะอยู่กับคนทุกที่ ฉันบอกไว้ก่อนเลย คุณแค่บอกรักเขาบ่อยๆทำให้เขารู้สึกมั่นใจทำให้เขารู้สึก secure ทำให้เขารู้สึกว่า I want you make me feel like I'm the only girl in the world like I'm the only one that you ever love เขาแค่ต้องการแค่นี้ ไม่มากมาย ไม่มากมาย แต่ถ้าแบบผู้อยากเป็นคนปกติ ความรักธรรมดา secure secure ดีกว่านะคะ และฉันจะบอกเลยว่าสิ่งที่ชิบหายได้มากที่สุด ฉันบอกเลยว่าความชิบหายมีมีอยู่จริง นั่นก็คือ anxious date กับ avoidant What the hard one What the hard one What the hard one เซเลน่าโกเมซขึ้นเลย เป็นเพลงที่เกี่ยวกับ toxic relationship ของจริง avoidant กับ anxious คือความ real toxic ของแท้แน่นอนนะคะ ที่ฉันบอกเลยว่าว้าวกว่า secure ไปคบกับ avoidant อีก ว้าวแบบว้าวอีดอก เอาดีๆ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ อะไรอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยเอาดีๆ แม่เอากูออกไปทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่อยากออกอยู่ดี เพราะอะไรมันติดใจมันมันแซบลืมนะคะ ความรู้สึกนี้มันแซบลืมจริงๆนะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรมันจะ attract กัน มัน attract กันได้ อีกคนนึงอยากใกล้ชิด อีกคนนึงอยากหลีกหนี แล้วมึงรักกันทำไมคะอีควาย อันนี้คือคำถามเลย อีนี่ก็แบบเออช่วยทำให้ฉันรักเธอหน่อย โอ้ยผมกลัวครับหนีดีกว่าครับ อย่ามาควบคุมผมครับ ผมอยู่คนเดียวครับอ่าอย่าหนีนะโอ้หนีครับหนีครับ โอ้หนีครับอ่าอีดอกแม่เรื่องของแม่มึง กลับมากลับมาไอ้นี่กลับมาอ้าวถ้ากลับมาแล้วโอ้หนีครับหนีครับเนี่ยระวังนะคุณระวังนะไฟจะไหม้คุณ <laughs> คือมันจะ trigger กันไปกันมา อี anxious ก็จะไป trigger ความกลัวของไอ้ avoidant ความกลัวที่จะใกล้ชิด ไม่อยากใกล้ชิดใคร เขากลัวเขาดีไม่พอ กลัวเขานู่นนี่นั่น ไอ้นี่ก็หนีปุ๊บ ไอ้นี่ก็ไป trigger ไอ้ anxious อ้าวไอ้เหี้ย abandonment โดนทิ้ง อ้าว อยู่กันไปมา เขาเรียกว่าอะไร loop of doom นะคะ <laughs> อยู่กันแบบนี้นะคะ เป็น infinity ความเจ็บปวดแบบ infinity นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกัน เป็นคลิปแยกดีกว่า ฉันฉันชอบมากเรื่องนี้ ฉันฉ่ำฉ่ำมงหยามาก มัน joy มัน joy คือต้องบอกเลยว่ากว่าฉันจะ heal ตัวเองจากการเป็น anxious มาเป็น secure เนี่ย ก็ต้องใช้เวลา เออ มันต้องใช้เวลาในการที่กลับมาดูตัวเอง กลับมาพิจารณาเรื่องราวชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ มันได้เห็น มันได้เข้าใจ มันได้ทำความเข้าใจข้างในตัวเองกับเด็ก เด็กน้อยที่ยังอยู่ในเนี้ย มันยังมีนะแก แต่เราก็ต้องแบบคุยกับน้องก่อน น้องคะ เป็นที่อะไร <laughs> คุยกับน้องดีๆ <laughs> นะคะ ฉันอยากให้โกโก้ทุกคนลองสำรวจตัวเองดูนะคะ แต่ว่าไม่ใช่การแปะป้ายนะคะ แต่เป็นการตระหนักรู้ เพราะการมี secure attachment style คือเจ็บน้อยสุด คือการ detach คือการที่รักแบบเข้าใจ รักแบบไม่ยึดติดของแท้มันจะดีกว่า แต่ไม่ได้หมายว่า secure จะไม่เสียใจยี่อะไรเลยนะคะ แต่เขารักเป็น เพราะว่าอันดับแรกเลยเขารักตัวเองก่อน นี่เลยอันดับหนึ่งนะคะของวงการ attachment style นะคะ และ secure ก็จะทำร้ายคนอื่นน้อยที่สุดด้วยนะคะ เธออยากเป็นอะไร เธออยากเป็นแบบไหน เลือกเอานะจ๊ะ เรื่องนี้เนี่ยฉันบอกเลยว่ามันแซ่บๆข้อมูลอันนี้ก็เป็นพี่ศึกษามาเอง แล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็เออเอามาจากในเว็บอะไรต่างๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณโกโก้ทุกคนมากๆนะจ๊ะที่แบบว่ามานั่งเมาท์มอยกัน แสงคือมันฉ่ำอะไรกันนี้ แล้วถ้าใครสงสัยว่าพี่เขือคะใช้ลิปของอะไรคะ นี่เลย มาราคุจ้า แกฉันเป็นคนแพ้ลิปมาก แต่มาราคุจ้านี่ฉันไม่แพ้นะจ๊ะ มันจุยซี่ นี่นี่นี่เขาเป็นตัวแม่ในการ คนเริ่มต้นกับการทำลิปแบบเนี้ย แล้วคือมันเลิศ ก่อนฉันจะไปฉันขอสแวะสวอตก่อน เนี่ย เป็นเจ้าแรกนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สีเครืออะยังไงอะบอกบุญเฉยๆค่ะ ไปแล้วโกโก้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อนะจ๊ะนะจ๊ะอืม